ตัวนี้ 59,000นะครับเวฟ 125i ตัวท็อปนะครับแล้วก็เวฟ 110i ตัวท็อปก็ 49,000 บาทนะครับราคาต่างกัน 10,000 บาทนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเทียบเครื่องแล้วก็เทียบระบบไฟนะครับแล้วก็การทำงานของเวฟ110 ปี 2022 ตัวท็อปนะครับกับเวฟ125 นะครับปี 2022 เหมือนกันนะครับตัวท็อปนะฮะนี่ครับ อันนี้ผมไขกุญแจแล้วนะครับผมนะฮะสังเกตว่าเวฟ110นี่เปิดกุญแจนี่ไฟน่าจะติดเลยนะครับผมนี่ฮะ ส่วนเวฟ125 นี่จะยังไม่ติดนะครับเวฟ125 นี่ต้องกดสตาร์ทก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู นี่ครับ ก็คือเวฟ125 นี่ ต้องกดสตาร์ทนะครับจึงจะไฟหน้าจะติดนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Full LED ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็ Full LED เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องเวฟ110 เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ สตาร์ทเครื่องเหมือนกันนะครับ110กับ125นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับระหว่าง110กับ125เนี่ยเครื่องตัวไหนเงียบกว่ากันนะครับแล้วก็ตัวไหนน่าใช้กว่ากันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับผมนะครับว่า110กับ125นะครับเลือกคันไหนดีนะครับ สองรุ่นนี้นะครับผมนะราคาต่างกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 59,000นะครับเวฟ 125i ตัวท็อปนะครับแล้วก็เวฟ 110i ตัวท็อปก็ 49,000 บาทนะครับราคาต่างกัน 10,000 บาทนะครับวันนี้ผมเอาตัวที่มาเทียบนะครับก็จะเป็น เวฟ110ก็จะเป็นสีดำเทานะครับนี่ครับเป็นตัวท็อปลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2022 นะครับกับเวฟ125นะครับตัวท็อปเหมือนกันตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินแดงนะครับสองคันนี้ลูกค้าทำสัญญาผ่านแล้วนะครับผมนะผมก็เลยเช็ครถแล้วก็ มาเทียบระบบไฟมาเทียบเครื่องนะครับแล้วก็ ดูการทำงานนะครับว่า เพื่อนๆชอบคันไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทีละคันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเวฟ125ก่อนนะครับผมนะครับ เวฟ125นะครับไฟหน้าเขาก็จะเป็นแบบ Full LED นะครับแล้วก็ไฟหรี่ก็จะอยู่ ข้างๆตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ก็จะติดกันตรงนี้เลยนะครับ สองรุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับสีดำด้านนะฮะ นี่อันนี้ก็ล้อแม็กนะฮะล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับยางขนาดเท่ากันแตกต่างกันแค่ ของเวฟ125ใช้ของ IRC นะครับผมนะฮะส่วนเวฟ110ใช้ของ V-Rubber นะครับ นะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเวฟ125นะครับตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 52.4 นะครับระยะชักอยู่ที่ 57.9 นะครับ นี่ครับ ฝาสูบเขาใหญ่มากนะครับเครื่องก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ เวฟ110นี่ 76.9 นะครับตัวนี้ 71 นะครับก็คือต่างกันอยู่ประมาณ5กิโลนะครับ เวฟ110จะประหยัดกว่า5กิโลต่อลิตรนะครับแต่ว่า ราคาเวฟ125จะแพงกว่า 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เครื่องเวฟ125ดูนะครับ เวลาเปิดไมค์นะครับ125นี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นไมค์ธรรมดาไม่ใช่ดิจิตอลนะครับผมนะฮะ ก็คือสตาร์ทก็เป็นอย่างนี้ปกติเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ1 2 3 4ก็จะอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเสียงเครื่องของเวฟ125นะครับผมนะฮะปี2022ตัวท็อปนะฮะ เครื่องเขาก็เงียบแล้วก็นิ่งมากนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับผมนะ ก็คือเครื่องเขานิ่งนะครับแล้วก็เงียบนะครับผมนะสตาร์ทก็ง่ายด้วยนะครับผม นี่ฮะ นี่ไฟท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายเวฟ125นะครับ ก็คือ สวยนะครับผม125ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบไมค์นะครับเวลาเปิดกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู110นะครับ110เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับว่าการทำงานของดิจิตอลเป็นยังไงนะครับ นี่ครับมันจะติดแล้วก็ตีกลับอย่างเงี้ยครับนะฮะก็คือระบบไมค์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับ เกจน้ำมันก็จะอยู่ข้างบนนะครับตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะกิโลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเวฟ125นะครับก็จะเป็นเกจน้ำมันอยู่ฝั่งนี้กิโลอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงเวฟ110ดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายเหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นเสียงฝั่งชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่มีการแก้ไขแล้วนะครับเวฟ110ตัวนี้ อันนี้เครื่องเขาเงียบนะครับผมนะนิ่งด้วยนะครับ นี่ครับจะเป็นไฟท้ายทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งจานไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายเขานะครับ110เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องชัดๆนะครับ ตัวนี้ระบบเครื่องของเวฟ110ตัวนี้ก็ขนาด1ลูกสูบ2วาล์วนะครับก็จะมีวาล์ว ID นะครับแล้วก็วาล์วไอเสียนะครับผมนะขนาดลูกสูบ110ตัวนี้ก็อยู่ที่47มิลนะครับช่วงชักก็ 63.1 นะครับ ก็คือ110ตัวนี้ ลูกเขาจะเล็กนะครับเล็กกว่า115มิลนะครับแต่ว่าช่วงชักเนี่ยเขายาวนะครับ ยาวกว่าเกือบ6มิลนะครับผมนะฮะก็คือช่วงชักยาวมากนะครับแล้วก็แต่ลูกเขาเล็กนะครับ นี่ฮะ เครื่องก็เงียบเหมือนกันนะครับผมนะฮะ นี่ครับก็คือสวยทั้งสองคันเลยนะครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็ลงเพื่อให้เพื่อนๆนะครับตัดสินใจนะครับว่าอยากได้รุ่นไหนนะครับอยากได้รถแบบไหนไปใช้งานนะครับถ้าเน้นแบบประหยัดแล้วก็ราคาไม่สูงมากก็ ตัวนี้เลยครับผม 110i นะครับแต่ถ้าเรามีงบเยอะนิดหนึ่งนะครับอยากได้ CC เยอะนิดหนึ่งก็ตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าตัวนี้ราคาต่างกันอยู่10,000นะครับผมนะฮะอัตราประหยัดน้ำมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับลิตรหนึ่ง เกินกันอยู่ประมาณ5กิโลนะครับก็คือ110เนี่ยจะประหยัดกว่าอยู่ประมาณ5กิโลนะครับแต่125นี่ก็ประหยัดเหมือนกันนะครับผมนะฮะลิตรหนึ่ง71กิโลก็ถือว่าประหยัดสุดยอดแล้วนะครับผมนะ ส่วนเครื่องนะครับถ้าเทียบเครื่องนะครับในการขับขี่นะครับผมนะฮะ ผมว่า125นะครับ การขับก็จะนิ่งกว่านะครับ แล้วก็ การออกตัว125ก็ดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่า CC เขาเยอะกว่ายังไงออกตัวก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ส่วนรูปทรงก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับว่าชอบแบบ110หรือว่าชอบแบบ125นะครับผมนะฮะ แต่ว่ายอดขายอันดับหนึ่งก็จะเป็นเวฟ110นี่แหละครับนะฮะที่ขายดีนะครับผมแล้วก็ เวลาเราใช้นานๆเมื่อเราเบื่อนะครับอยากได้รุ่นใหม่ก็ราคาก็ไม่ตกนะครับ110นี่ ราคาไม่ตกเลยนะครับเวฟ125เหมือนกันนะครับราคาไม่ตกนะครับ ถึงจะเป็นมือสองแล้วราคาก็ยังขายได้ราคาสูงนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของ Honda นะครับเวลาเรา เบื่อหรือว่าเราไปตีเทิร์นนะครับอยากได้รถใหม่ราคาก็ยังดีอยู่นะครับ วันนี้ผมก็มาเทียบนะครับเทียบสีเทียบเครื่องเทียบราคานะครับเทียบระบบไมล์เทียบระบบไฟต่างๆให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับแล้วก็ กำลังตัดสินใจที่จะออกรถนะครับผมนะครับก็เลยผมมาเทียบดูนะครับผมนะครับระหว่างเวฟ 110i ตัวท็อปนะครับกับเวฟ 125i ตัวท็อปนะครับราคาต่างกันอยู่ 10,000 บาทนะครับ เพื่อนๆชอบคันไหนนะครับ นี่ครับ รูปทรงก็ต่างกันอยู่นะครับผมนะส่วนน้ำหนักนะครับ110ตัวนี้ก็อยู่ที่100กิโลนะครับเพื่อนๆนะฮะส่วนเวฟ125นี่106กิโลนะครับ125นี้จะหนักกว่าอยู่ประมาณ6กิโลนะครับผมนะ นี่ฮะสวยทั้ง2คันเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวถ้ามี Honda ตัวใหม่สีอะไรนะครับ ผมจะลงอัปเดตเรื่อยๆหรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนสีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ